เดี๋ยวได้พี่ทำก่อน จะอ่านก็ได้ 91310
ผมอยากอะไรอยากต้องให้ผมนั่น
โอ้ได้ครับได้ครับได้ครับ
เอาปลาร้ามาให้อาจารย์เติมให้อีก
แจก
ปลาร้าไม่ต้องเติมครับอร่อยแล้ว
เจิมเหรอ
เอามาให้พวกผมเจิมด้วย
ใหญ่ๆเลย
บางมุม
เอา กินบานไป
ครับผม
ถ่ายรูปหน่อยไหมอาจารย์ถ่ายรูปป้าถ่ายให้
มาเลยครับมาเลยครับ
ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อยที่เรา
ถ้าถ่ายก่อนก็ได้ครับ
ถ้าถูกงวดนี้ก็มาอีกเด้อพาเด้อ
ครับผม
โอเคขอบคุณ
ครับนมัสการแล้วครับ
เนี่ยเด้อวันที่หนึ่ง
มาการด้วย
วันที่หนึ่งมาวันที่หนึ่งมาลุ้นด้วยกันนะ
แม่ค่อยตั้งไปวัดกรุงเทพเลย
โอ้เคยสั่งไปแล้วนะครับ
แม่มาหลอกความแม่เก่าไปล่างเลย
โอ้ได้มาอีกแค่แม่ครับ
จ้าสาธุ
วันนี้เอาปลาร้าอาจารย์น็อตใช่ไหมครับไปเนี่ย
ไปนะครับเด้อรางวัลใหญ่เด้อครับ
ปลาร้าอาจารย์น็อตไป เราก็ไม่ว่าเอาปลาร้าเขามาให้
ฝั่งนี้ด้วยไหมทำไมมาฝั่งนี้ด้วยไหมถึงจะได้
ขยับมาลูก
ลุกมานั่งนี่ก็ได้ลูกมา มาเร็ว
แข็งจะ โทรศัพท์มันบิดแต่
หมูโทรศัพท์
มันบิดไป
โทรศัพท์ได้ลูก
โทรศัพท์
เอาพอก็ลงไหลเลยแถ ลงไหลเลย
โอ้สดได้อย่างเดียวอาชีพมันบ่ได้ไม่ได้เดียว
ปีใหม่ในวันที่หนึ่งเนี่ยใครจะเป็นเศรษฐีใหม่วันที่หนึ่งรู้กันนะครับ รู้กันรู้กัน
นี่ก็ถ่ายรูปกับ FC
มันต้องถ่ายคลิปต้องถ่ายนะมันเครื่องเดียวมันนั่น
นี่แต่
เพิ่งจะได้อะไรสดเพิ่งจะได้
รุ่นตัวน้อยครับมีหมด
ขอบคุณจ้า
เดี๋ยวมาลุ้นหน่อยกันนะครับ
พ่อแล้วหลงละมัดการผมก็เลยเจริญพร หลงด้วยกันสิ รัฐบาลเวียดนาม
เวียดนามหน่อยนะครับ
หน่อยนะครับหน่อยเด้อพาไปเที่ยวให้ชมเฉยๆเนาะเป็นเรื่องสมมุติของพวกเราเด้อเขาพยายามใส่ครับมาสมมุติใส่นะครับ
เป็นเรื่องแต่งขึ้นมา
เรื่องแต่งขึ้นมาของพวกเราเด้อ ยัง บ่ผิด โอ้ยบอกอย่างกันยากมาก ก็เม็ดเดียวเลย2112
2112
ครับรูด2หน่อยนี่รูด2 1 2นะครับหน่อยรูด2คนเมืองเท่าใดมา1,400รูด2นะครับน้อยมีเหล้าด้วยครับเด้อ FC เดินทางปลอดภัยนะครับถึงรางวัลที่1ครับ FC ที่เข้ามาใครกดไลค์กดแชร์วันนี้มีลาวนะครับมีลาวพัฒนานะครับเดี๋ยวจุดธูปด้วยแล้วกันวันนี้นะ ก็ ธูป เอาธูปมาเลยมา เดี๋ยวไอ้ใส่ไปจุด
ทีเดียวเลย
เนี่ยจะได้ไม่เสียเวลา หน่อยนี่ตัวแรก21ตัวที่2 20
2120
ไปแล้ว แล้วก็24
24
แล้วก็2 2 2 2 2 2 9
29
24 21 29หน่อยนะครับเด้อ
9
หน่อย
รูดสองบอก
รูดสอง
รูปสอง
รูดสองนะครับอันนี้ลาว
ลาววันที่ 29เนาะ
ครับ
สองหนึ่ง
วันนี้29เนาะ
29ครับวันนี้ 29เลย
ถูกเชียงโชคนะครับเด้อ
29
นี่เป็นทูปของลาวนะลาวพัฒนาวันนี้นะครับเนี่ย
ตัวเลขนะครับ
เดี๋ยวให้มาไปจุดให้
อันนี้
ก็หน่อยนะครับฟังอีกครั้งมี21จุดเลยป่ะ จุดเสียบรถไอ้เป้าแล้ว
21
หน้าโป้งดำ
20
21 20 24แล้วก็ 29ครับวันนี้ไม่มีเลข 8 3ตัวมี2
24 29 โอ้ลูก
201แล้วก็214
ฟังนะครับฟังชัดๆแล้วก็รีบจดนะครับเด้อ
201แล้วก็214ครับ
ใครจดทันนะครับจดได้
น้อยต่อไปลาวเนาะ
ครับ
หลักค่อยไปจุด
เลขปล่อยนะครับมาคู่กับเลขธูปลาววันนี้ลาวพัฒนาครับเลขปล่อย
ต่อไปลาว
ลาว
ก่อน
นะครับ
ครับต่อไปลาวนะครับ
ลาวมันออก5508มันเห็นไปเดี๋ยวบอกว่า เดี๋ยวเด้อหาก่อนผมว่าผมทำไว้หรือเปล่า
สู้รอสักครู่
นี่ทำไว้แล้วลาว5508เนาะ วันนี้ก็รูด5ไปเลยลาว
ลาวรูดห้า
รูดห้า
รูด5 นะครับก็จะมี
นะครับ 50
50 53
53
30
30
แล้วก็58
แล้วก็ 58
ห้า
นะฟัง
รูดห้า
นะครับ
อีกครั้งครับรูด5ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี5มี50 53 30แล้วก็58เม็ดเดียวคือตัวแรกก็คือ5005
005
ส่วน3ตัวมี503แล้วก็508 ครับใครรูด5ได้ก็รูดครับสำหรับเรา
503 508
นอยนี่รูด ลาวนี่รูด5แล้วก็เดี๋ยวทูปปู่ลาวเราก็กำลังจะไปจุดอีกครั้งหนึ่งนะครับ
รูดห้า 05 50
หวยออกวันศุกร์บอก
53 5
สุกครับหัวใหญ่ออกมาสุก
วันศุกร์โอ้วันนั้นมีทั้งลาวเลย มีทั้งลาวทั้งไทย
ลาวนอยไทย
มีลาวมีไทยนะครับ
วันนี้เดี๋ยวออมสินนะครับ